ลูกสี่เดือนหวัดกับไอครืดคราดในคอดูแลลูกอย่างไร ถ้าคุณแม่กังวลใจช่วงนี้แนะนำพาลูกไปตรวจกับหมอนะ ช่วงนี้โรคระบาดก็เยอะเบบีเองก็ค่อนข้างมีข้อจำกัดในการใช้ยาเวลาที่น้องนะคะเป็นไข้หวัดเงี้ยค่ะ เราก็จะมีการจ่ายพารานะคะ เพื่อลดไข้เนาะส่วนอาการน้ำมูกนะคะ เราก็จะเน้นในเรื่องของการที่ทำให้ทางเดินหายใจชุ่มชื่นแล้วก็เคลียร์ทางเดินหายใจให้โล่งนะคะเนาะทั่วไปก็จะมีการให้เป็นน้ำเกลือประหยดหรือว่าคุณแม่ค่ะจะใช้เป็นสเปรย์น้ำเกลือแบบนี้ก็ได้ค่ะ เวลาที่ลูกเป็นหวัดนะคะ มีน้ำมูกหายใจครืดคราดก็ดูแลพ่นนะคะสเปรย์น้ำเกลือนะคะ เข้าที่โพรงจมูกลูกแบบนี้นะคะเนาะถ้าน้ำมูกปริมาณมากนะคะ หลังจากที่สเปรย์น้ำเกลือที่จมูกแล้วนะคะ อาจจะใช้อุปกรณ์นะคะ ดูดน้ำมูกลูกออกตามต่อแบบนี้ก็ได้ค่ะ ก็จะช่วยเคลียร์ทางเดินหายใจลูกให้โล่งก็ดูแลเช็ดคราบน้ำมูกลูกนะคะ ด้วยทิชชู่เปียกสูตรน้ำเกลือแบบนี้ก็ได้ค่ะ แต่เพื่อให้ลูกนะคะ หายใจได้ดีมากขึ้นนะคะ ถ้าที่บ้านมีหอมแดงนะคะ หรือว่าน้ำมันหัวหอมต่างๆนะคะ สามารถที่จะเอามาหยดนะคะ ที่เสื้อผ้าของลูกแบบนี้ได้ด้วยน้ำมันหอมระเหยเองนะคะ ก็จะช่วยให้ลูกนะคะ หายใจดีขึ้นหายใจได้โล่งจมูกมากขึ้น วิธีเหล่านี้นะคะ เป็นวิธีการดูแลลูกในเบื้องต้นช่วงนี้ที่ลูกเป็นหวัดกับไอนะคะ อาจจะต้องกระตุ้นให้น้องค่ะกินนมบ่อยๆนะคะ เพื่อให้ทางเดินหายใจชุ่มชื่นหลีกเลี่ยงการนอนตากแอร์ตากพัดลมเนาะเพราะว่าอาจจะยิ่งทำให้น้องค่ะครืดคราดแล้วก็ไอเยอะได้พิกัดของในคลิปเอาไว้ดูแลลูกจิ้มได้ตะกร้าด้านล่างคลิปค่ะ